กินอาหารแมวครั้งแรก คือวันนี้นอนมาเต็มที่เพื่อจะมากินอาหารแมวเลย จัดกันมาแบบเต็มคาราเบล คือผมได้ขนมแมวเรียเนี่ยมา3รสชาติซองนึงตกไม่กี่บาทเองมีทั้งรสไก่รสทูน่าแล้วก็รสปลาคือแค่ได้กินนี่คือก็แบบ ชวนอยากอาหารละ
สวัสดีคุณพ่อ
มาเริ่มแรกกันที่รสปลาคอสกันก่อนเลย
เห็นหน้าตัวเองแล้วกั้นขำไม่ไหว
ตั้งใจตั้งใจ
กิน
โอ้ my god
ลองชิมดู
อุ้ยพอกินเข้าไปแล้วคือกลิ่นปลาคอสตีจมูกเลยอะคือ texture เคี้ยวง่ายอยู่นะแบรนด์นี้
โอ้โหอร่อยจนน้ำตาไหลเลย
คือรสนี้ แมวน่าจะชอบน้องแมวถูกใจ ต่อมาเป็นรสปลาทูน่า อันนี้อาจจะไม่เหมือนทูน่ากระป๋องที่เราเคยกินแต่กลิ่นนี่คือได้อยู่ รสนี้น่าจะเป็นที่โปรดปรานของน้องแมวเลย
ชีวิตกูทำอะไรอยู่
อันสุดท้ายรสไก่นี่กินเข้าไป
พระเยซูช่วยกูด้วย เหี้ยเพลงนี้มาอีกแล้ว
อันนี้กินไก่ยังไม่ค่อยชัดนะแต่แบบ ก็พอได้อยู่อ่ะ
อร่อยนี่แมวก็กินได้กินได้เลยชิมอยู่ในลิงก์ตะกร้าเข้าไปชิมกันเยอะๆนะน้องแมวชอบ